สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแจกรหัสเน็ตฟรีของ ทรูมูฟ อีกเช่นเคยนะครับ ในรอบนี้นะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน เจ็ด ตัวนะครับ เวลาที่เราจะกดสมัครไม่ควรมีเงินค้างอยู่ในซิมนะครับ ป้องกันการโดนหักเงินจากในซิมนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ด ดอกจันเจ็ดแปดศูนย์ สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สองครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันเก้าเก้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สามนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันสอง สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันศูนย์เก้าเจ็ดหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันแปดเจ็ดแปด ดอกจันศูนย์เก้าเจ็ดหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่ห้านะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามห้า สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวที่หกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามหก สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวที่เจ็ดนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ ดอกจันเก้าสามห้า ดอกจันสามเจ็ด สี่เหลี่ยมแล้วกดโทรออกนะครับ นี่นะครับก็ครบเจ็ดตัวแล้วนะครับ ให้เรานะครับลองกดสมัครให้ครบทุกตัวนะครับ ใครได้ตัวไหนบ้างนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ